สวัสดีค่ะ รายการ Food Travel TV Present Equal Gold อร่อยได้ไม่แคร์แคลอรี่ค่ะ อยู่กับปอและครัวสีสันสดใสแบบนี้แน่นอนว่าปอมีเมนูพิเศษมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ เมนูในวันนี้เป็นอาหารไทยที่ทำได้ง่ายๆ เหมาะสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่รักสุขภาพและกำลังดูแลรูปร่างอยู่นะคะ เมนูนี้ก็คือส้มตำผลไม้ค่ะปอจะใช้เครื่องปรุงพิเศษที่ทำให้อาหารของเราอร่อยหวานกลมกล่อมสุขภาพดีทานได้ทั้งครอบครัวแถมยังมีพลังงานไม่เกิน 160 แคลอรี่อีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมของเมนูส้มตำผลไม้นะคะ ก็จะมีผลไม้สด ซึ่งปอเลือกใช้แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว สาลี่ องุ่น และฝรั่งค่ะ ส่วนผสมอื่นๆนะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูแดง กระเทียม มะเขือเทศ กุ้งแห้ง เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ น้ำมะนาว น้ำปลา และนี่ค่ะ Equal Gold เครื่องปรุงสุดพิเศษของเมนูนี้ที่จะเติมความหวานให้กับส้มตำผลไม้ของเราปอจะทำให้ดูนะคะว่าเมนู healthy ก็สามารถอร่อยแถมรสชาติดีได้เหมือนกัน เพราะ Equal Gold ให้ความหวานที่กลมกล่อมแต่ไม่เพิ่มแคลอรี่ค่ะ ถ้าส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกของการทำส้มตำผลไม้นะคะ เราจะมาเริ่มจากการเตรียมผลไม้กันก่อน ผลไม้พวกนี้ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็จะนำมาหั่นกันปอเริ่มจากแอปเปิลนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ไม่ต้องใหญ่จนเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะรับประทานลำบาก ประมาณนี้ ผลไม้ชนิดอื่นก็เช่นกันนะคะ แอปเปิลแดง สาลี่กับฝรั่งก็หั่นประมาณนี้เหมือนกัน ส่วนมะเขือเทศค่ะ ถ้าเกิดลูกใหญ่แบบนี้นะคะ ผ่าครึ่ง แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ส่วนองุ่นของปอวันนี้ใช้เป็นองุ่นลูกเล็ก เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นแบบไม่มีเม็ด เพราะฉะนั้นก็ใส่ได้ทั้งลูกเลย แต่ว่าถ้าใครใช้องุ่นที่ลูกค่อนข้างใหญ่หน่อย แล้วก็มีเม็ดอะไรเงี้ยอาจจะต้องผ่าครึ่งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปอจะไปหั่นผลไม้จนหมด เดี๋ยวกลับมาทำส้มตำกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเตรียมผลไม้เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำส้มตำกันนะคะ เริ่มจากกระเทียมค่ะใส่ลงไป ตำให้แตกนะคะ ตามด้วยพริกค่ะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ถ้าชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ตำให้พริกแตกเหมือนกัน จากนั้นกุ้งแห้งค่ะใส่ลงไป ตำแค่เคล้าๆให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสค่ะด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว คนสักนิดนึง และสุดท้ายค่ะ เครื่องปรุงสุดพิเศษซองนี้ Equal Gold ชื่อเติมความหวานกลมกล่อมสุขภาพดีให้กับส้มตำของเรา 1 ซองให้ความหวานเท่ากับน้ำตาล 2 ช้อนชา แต่ให้พลังงาน0แคลอรี่ เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ ดูแลรูปร่าง ควบคุมแคลอรี่ หรือใครที่กำลังดูแลระดับน้ำตาลก็สามารถทานได้เช่นกัน ในสูตรนี้นะคะปอจะใช้ 2 ซอง เพราะฉะนั้นฉีกซองแล้วเทลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็เคล้าให้เข้ากันค่ะ ลองชิมรสดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ชอบทานหวานก็สามารถเติม Equal Gold เพิ่มได้เลยค่ะ เพราะไม่ว่าจะเติมสักกี่ซองก็ให้พลังงาน0แคลอรี่เท่าเดิมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำผลไม้ที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะใส่ลงไป พอใส่ผลไม้แล้วนะคะ ไม่ต้องตำแรงๆนะคะ ใช้วิธีการเคล้าให้เข้ากันค่ะ โอเค เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มตำผลไม้ของเรา เมนูง่ายๆ อร่อย หวาน กลมกล่อม สุขภาพดี ถ้าใครสนใจเมนู healthy แบบนี้สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Channel ของ foodtravel.tv หรือจะเข้าไปติดตามเรื่องราวหวานๆ สุขภาพดีได้ที่ facebook.com/equalthailand สำหรับวันนี้ปอกับ foodtravel.tv present Equal Gold อร่อยได้ไม่แคร์แคลอรี่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ